เหมียวน้องน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยนอนหลับกันสบายไหมลูก หลับกันสบายดีไหม เด็กน้อยทั้งเจ็ด น้อยทั้งเจ็ด อยู่ตรงนี้เท่าไหร่ ห้า กินอาหารโน้นอีกสอง เจ็ดเหมียว เจ็ดเหมียว เจ็ดเหมียวตื่นกันแล้ว น้องๆ ยังไม่หลับ ยังไม่ตื่น หลับอยู่ แต่สมาชิกเก่าตื่นหมดแล้ว วิ่งเล่นกันหมดแล้วนี่ วิ่งเล่นกันกรุบกรุบกรับไปทางนี้แหละ วิ่งมาทางนี้กันแล้ว มาเล่นด้วยกันนะ อยากจะออกมาใช่ไหมลูก อยากจะออกมากันใช่ไหม เด็กๆ ทั้งหลาย นั่งนี่ก็มี อยู่ทางนี้ก็มี เล่นกันทางนี้ก็มี ทางนั้นก็มีแล้วลูก อ๋อ เล่นกันทางนั้นก็มีครับ เล่นกัน เล่นกัน โอ้ นี่ นี่ ไอ้เด็กน้อย เอ้ย เด็กเล็กเด็กน้อยอยู่วัดกันนะลูกนะ เดี๋ยวปู่บิณฑบาตลูกเด้อ เดี๋ยวปู่จะบิณฑบาตแล้วนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนั้น เด็กน้อยเล่นอะไรกัน เด็กน้อย เล่น <laughs> แอบซ่อนแอบเล่น เล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบกันอะไรกัน ไหน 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 อ้าว วิ่ง วิ่งไปไหนหมดแล้ว วิ่งแอบไปไหนกันหมดละ <laughs> วิ่งมาทางนี้ละ มาทางนี้ละ น้องน้อย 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 น้องเล็กสี่สี เล็กสี่สี ทางนี้มีใคร ทางนี้มีใคร เห็นแวบๆ อ้าว วิ่งแอบใต้นั้นเลย <laughs> แอบใต้นั้นแหละ <laughs> เด็กๆ ตื่นมาอารมณ์ดีกันแต่เช้า มาอารมณ์ดีแต่เช้า นี่ใครมา ใครมา ส้มทอง ส้มทอง <laughs> ส้มทองมา ส้มทองเล่นกับน้องเล็ก เล็กสี่สี <laughs> ตุบตุบตับ ตุบตุบตับ วิ่งเล่นกันใหญ่ วิ่งเล่นกันใหญ่ ก็วันนี้ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียว ตื่นมาก็อารมณ์ดีวิ่งเล่นกันแล้ว ปู่เดินตามถ่ายไม่ทันแล้ว <laughs> ให้กับคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ <laughs> อยู่บนหลังคานั้นก็มีครับ บนหลังคานั้นก็มี ครับ ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่มีภารกิจต้องออกไปข้างนอกแล้วเนาะ บิณฑบาต กันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ ไม่ได้ออกไปหลายวันแล้ว เจ้าบุญหลวง เจ้าบุญหลาย เพื่อนเพื่อนเขาทั้งหลาย เป็นไงบ้างไม่รู้เนาะ อาหารการกินไม่ได้ไปให้เลยครับ วันนี้จะออกไปวันแรกหลังจากน้ำท่วมมาหลายวัน น้ำแห้งแล้ว เดินได้แล้ว ขอยุติไว้เท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ